ค่ะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุ่งแสงตะวันของป้า เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบแล้วพ่อแม่พี่น้อง จะต้องใส่กันอีกจักรอบค่ะ อันนี้รอบที่สองเด้พ่อแม่พี่น้อง อือ จะต้องใส่อีกจักรอบน้อ ค่อยสิได้อัน ผลผลิตที่ดีค่ะ โอ้ย เห็นแล้วก็ อืม บางครั้งก็ท้อแท้ใจแทนเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พวกนกพวกหยังก็บินเวินเวินเซินไปเซินมาอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แบบเพิ่นคงจะได้กลิ่น อ่า ยานั่นล่ะ ก็บ่กล้าลงไปจับที่ อ่า ต้นข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็พากันบินเซินบินว่อนอยู่ค่ะ เพี้ย โอ้ หลายคักค่ะ มื้อนี้ อืม หลาย บินเซินไปเซินมาอยู่ก็คือสิรู้ว่า โอ้ ต้นข้าวต้นนั้นไปจิกไปกินบ่ได้แล้วค่ะ ก็เลยได้แต่อันเซินไปเซินมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เซินไปเซินมาอยู่ค่ะ นี่ล่ะเนาะค่ะ ชีวิตชาวนากระดูกสันหลังของชาติค่ะ มัน อืม แบบจั่งใดล่ะค่ะ ก็คือว่า เฮ็ด เฮ็ดทุกอย่างก็บ่ได้กำลีกำไร เออ เฮ็ดนาก็ได้ข้าวแค่พอได้กิน บ่มีว่าสิได้เหลือขายเหลือหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง เป็นอาชีพที่ อ่า จั่งใดล่ะค่ะ เป็นอาชีพที่บ่ได้เจริญรุ่งเรืองอิหยังเลยค่ะ เฮ็ด เฮ็ดนาก็ได้ข้าวไว้กินแค่นั้นเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องบ่มีว่าสิได้ อ่า กำลีกำไรจากการทำนาทำหยังเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ เพี้ย นกเพิ่นก็บินว่อนไปว่อนมาพ่อแม่พี่น้อง บินว่อนบินเซินไปเซินมา เพราะหยังเพิ่นก็สิได้อันกินอัน อิหยังอะ กลิ่นพวกปุ๋ยพวกหยังนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นสารเคมีเนาะ เพิ่นก็สิได้กลิ่นนู่นนี่นั่น เพิ่นก็เลยบ่กล้าจับกล้านั่นล่ะ อืม กลิ่นฉีดใส่ปุ๋ยใส่หยังก็กลิ่นแรงเด้พ่อแม่พี่น้อง ต้องปิดปากปิดนั่นค่ะ อืม ต้องปิดปาก ปิดปากเพื่อที่สิบ่ให้ละองละอองเข้าปากเข้านั่นเนาะค่ะ พวกนกพวกหยังนี่เพิ่นก็สิฮู้สินั่นคือกันล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพิ่นก็จั่งค่อย อืม ได้แค่บินเซินไปเซินมาอยู่จั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ บินเซินไปเซินมา อืม หลายเด้อมื้อนี้ ป้าเบิ่ง อือ หลายมากค่ะ อืม อัน ปีนี้ป้าเบิ่งแล้ว ข้าว ข้าวก็งามพ่อแม่พี่น้อง ข้าวก็งามอยู่ เออ เพิ่นคือสิได้ดีได้หลายอยู่ดอกค่ะ ปีนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็รู้สึกว่าฝนก็ดี อืม ฝนก็ดีพ่อแม่พี่น้อง ข้าวก็งามเขียวขจี เออ ก็คือสิได้หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ จ้า อืม งามเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดีใจนำชาวไร่ชาวนากระดูกสันหลังของชาติเราที่ เอ่อ เฮ็ดนาปีนี้ รู้สึกว่าคือสิได้ผลประโยชน์ ผลผลิตดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ เพี้ย โอ้ย นก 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 โอ้ มื้อนี้คือมาหลายคักหลายแหน่แท้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นกก็ได้ บินเซินไปเซินมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ จ้ะ เราค่อยพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ